สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของผม Quebs ครับ อยู่กับเกม Harry Potter Magic Awakened นะอ้าว <laughs> ไอ NPC มันคุยกันข้างหลังนะ มีคำพูดมาบังเฉยเลย วันนี้เราก็มาอยู่กับ deck Hermione นะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมก็เล่น Hermione อยู่แล้วเนาะ สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับ deck ก็ deck เดิมๆแหละ เปลี่ยนอยู่แค่ประมาณ2อย่างครับ 1 คือ Portkey นะ ผมเปลี่ยนจาก Nebulous มาเป็น Portkey เพราะผมรู้สึกว่าNebulous เนี่ย ถ้าไปเจอกับบาง deck มันไม่ค่อยได้ใช้ครับ ก็เลยเอา Portkey มาดีกว่า แล้วก็ Weasley Wi-Fi Whiz-Bang ลองใส่เข้ามาเพราะว่าเห็นช่วงนี้เขากำลังฮิตกันนะ เอามาคู่กับ Infestus ครับ ซึ่งจริงๆแล้ว Infestus อาจจะใช้เป็น Incarcerous ก็ได้ Incarcerous เขาก็จะใช้กันมากกว่าเนาะ แต่ว่าผมรู้สึกผมชอบ Infestus มากกว่า มันเอามาขัด การ์ดหลายๆใบได้เนาะ เดี๋ยวจะเป็นยังไง เดี๋ยวลองไปดูกันเลยครับ มาครับ แต่ก็ค่อนข้างจะเล่นยากนะ ช่วงนี้แรงเพราะว่า สายเติมเยอะมากครับ เขา drop จาก rank Magic Awakened กันมาเนาะ เพิ่ง re-season มามีแต่คนบ่นนะ ไม่มีใครมาไต่เลยครับตอนช่วงนี้ ไปเล่นดูโอกันอย่างเดียวนะ สนุกสนุกอะไรเงี้ยนะ โอเค มาอย่างนี้ไม่ค่อยดีครับ เดินใส่เลยนะ เพราะออฟโนเราอยู่ตรงนี้ครับ โอเค มาแบบนี้
Brilliant. Just another exam.
หายหมดครับ
Oh, this isn't what the book said.
เขาคูซิโอเลยเหรอ รีบจัง
Obscurus.
วิดแบงอย่างนี้เราเอามาเคลียร์ไอ้นี่เขาอย่างเดียวนะ เคลียร์มอนเขาอย่างเดียวครับถ้าอย่างนี้
I've always fancied myself.
เราเคลียร์โกเลมนะ เราได้เปรียบอยู่ครับไม่ต้องรีบใช้นะ
Inflatus. Whiz-bang.
อย่างนี้ผมใช้ไปเลยนะ
All right, everyone.
เขาโดนไอ้นี่อยู่ครับ
We're in
Trust me.
โดน damage มากขึ้นของเจ้า
Sorry, mate.
ชื่ออะไรนะ
Incendio. Thunderstorm.
ของออคูลัสอยู่ครับเมื่อกี้ใช้ไปเลย
I was supposed to help you.
Oppugno.
เรียบร้อยไม่น่ารอดนะอย่างนี้ โอเคเกมนี้ก็ชนะไปได้แบบสวยงามนะ เราแก้การ์ดเขาได้หมดเลยครับ อาจจะเป็นโชคร้ายของเขานะที่เจอเด็กแบบ แก้การ์ดกันได้เกือบทุกใบขนาดนี้นะ มาดูกัน เอ้ย โลโก้รถไฟเขาคืออะไรอ่ะ ไม่เคยเห็นแฮะ เจอกับคนญี่ปุ่นครับ เกมนี้คนญี่ปุ่นน่ากลัวมากนะ <laughs> มันมีหลายเรื่องเลย มีทั้งปิง มีทั้ง เรื่อง เงินเนาะ เลเวลอะไรอย่างงี้อีก เหมือนเขาจะเล่นก่อนเราใช่ไหม
Norwegian Ridgeback.
Incendio.
Brilliant. Just another exam.
Whiz-bang.
Whiz-bang. Incendio.
Inflatus.
Inflating charm.
Acromantula Venom.
โลภผมโลภ
This isn't
เฮ้ย ไม่ทัน
Portis. Oppugno. Obscurus.
ผมรอจังหวะใช้2ใบนี้คู่กันนะ เอาพักโน่กับออคูลัสใช้คู่กันได้ครับ ก็เลยไม่ได้ใช้ไอ ชื่ออะไรนะออคูลัสส่วนไปตั้งแต่แรกนะ เลือดต่างกัน 1,700 ครับ
Norwegian Ridgeback.
เดิมนะ เราแก้การ์ดเขาได้เหมือนเดิมครับ
Keep going. You got this.
If we work together, we can. All right, everyone. We're in this together now.
Monster Book.
Incendio. Thunderstorm. That's not how you play Wizard's Chess. Oppugno. Portus.
Obscure.
Inflatus. Whiz-Bangs.
เดี๋ยวนิดนึงนะ
Legion Red Essence of Dittany.
Incendio. Oppugno.
คนเดินยัดหน้าแล้วครับ <laughs> เอาปักโน้ตใส่หน้านะ แล้วก็ลินดิส
Acromantula Venom.
Thunderstorm. All right, everyone.
โอเค เรียบร้อยครับ แหมจริงๆคิดว่า นิมบัส 2000 จะไอ้นี่ได้นะ จะฆ่าได้โถเบาไปนิดนึงครับ โอเค เนวิลสาย ไข่มังกรสายอะไรพวกเนี้ย จะแพ้ Whiz-Bangs ของ Hermione มากๆนะ แต่ถ้าเป็นเนวิลสายแบบ ตั้งบอร์ดอะตั้งบอร์ดที่แบบไม่ได้เป็นการส่งมอนมาหาเราอะตั้งบอร์ดไว้หลังๆอะไรเงี้ย แล้วเขาตั้งดีๆเนี่ย Whiz-Bangs ใบเดียวอาจจะเคลียร์ไม่ได้นะ จริงๆก็แพ้เวลเยอะแหละครับ <laughs> โอเค เราได้อะไรมาดูกัน โอ้โห ผมไม่ได้การ์ดม่วงการ์ดทองมานานแล้วเนี่ย ได้ไปแค่คลิปที่แล้วคลิปเดียวครับ นอกเหนือจากนั้นนี่ไม่ได้การ์ดดีๆเลย ไปต่อกันอีกสักเกมนะ อย่างน้อยลงคลิปละ3เกมแล้วกันเนาะ หรือถ้าสมมติว่าเกมไหนเร็วๆอะไรเงี้ยสนุกสนุกติดลมก็อาจจะ4ครับ ลิลิทลินนะ หมวกงูอย่างนี้ จริงๆหมวกบ้านเนี่ยเขาทำมาเท่ๆก็ได้นะ ผมว่ามันไม่ค่อยเท่เลย
Oppugno.
นี่
One thing
Nimbus.
โอ้โหเวล12มาก่อนเลย
Incendio.
Don't even bother.
โอเค
Really just another exam.
Obscurus.
นี่ผมใช้ผิดไปนะ จะใช้วิดแบงครับเมื่อกี้
Monster Book.
Whiz-Bang.
Fantastic
แต่เราได้ใช้2ใบคุ้ม อยู่
Get this over with.
Oppugno.
แล้วเราจะได้ใช้ใบที่3ด้วยเนี่ย
Oh, this
Thunderstorm.
เกือบได้ครับ
isn't what the book said.
Acromantula.
เป็นเนวิลสายนี้เนาะ
Incendio.
One thing
Obscurus.
ผมเน้นที่ตัวคนไปเลยดีกว่าเนาะ
Also.
Monster Book.
Inflatus. Let me work. All right, everyone. We're in this together now. All right, everyone. We're in this together now.
ปล่อยไปก่อนครับ
No. That's it for me. Good luck.
Fantastic Bone.
Nimbus 2000. Thunderstorm. Obscure. Sorry, mate. I'm done for.
Expulso.
Whiz-bang.
Monster Book.
Incendio.
เน้นที่คนไปเลยเนาะ เพราะว่าเนวิลเนี่ยมีข้อเสียอย่างหนึ่งครับ เขาฮิวมอนได้ แต่ว่าเขาฮิวตัวเองไม่ได้นะ
Thunderstorm.
Inflatus. Fantastic Bone. Shall we begin?
Obscura.
มีตั้งใจจะเคลียร์ไอ้นี่เขาด้วยนะ ก็เลยวางตรงนั้นครับ
Inflatus.
บ้องเข้าหัว เรียบร้อย แต่จริงๆ ไอ้ Whomping Willow เขาเนี่ยขี้เกียจจะเคลียร์มากๆนะ แต่ว่าพอปล่อยไว้มันก็แทงได้นานเนาะ ก็เลยข้ามหัวไปเลยครับ ใช้เวทข้ามหัวไอ้ Whomping Willow ไปเลยเนาะ ถ้าทุกคนสังเกตเนี่ยจะมีบางจังหวะที่ผมคิดอยู่ จะใช้ Whiz-Bangs จะใช้ใบเคลียร์ใส่ Whomping Willow เขาดีไหมนะ ไอ้ต้นไม้ของพ่ออะไรเนี้ยนะ ที่เขาเรียกกัน แหม ก็ถือว่าดีครับ ได้3 win streak ในคลิปนี้นะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ตอนเปิดคลิปจริงๆก่อนหน้าเนี้ย ที่กำลังจะอัดคลิปนี้นะ มีเกมหนึ่งเล่นไปก่อนหน้านี้ครับ แพ้นะ แพ้เพราะอะไรรู้ไหม เน็ตหลุด <laughs> นี่ครับ เจอกับ Hermione ด้วยกันนะ คือผมเป็นจังหวะใช้สายฟ้าใช่ไหม เขาเนวิลัสสวนปุ๊บ ผมจะใช้ไอ้ Portkey อ่ะ ใช้ Portkey ใบนี้เนาะ เปิดหมอกเขาครับ ก็วางวางวาง ทำไมไม่ติดสักที ไม่ติดสักที ปรากฏ วางไปจน ตัวมันเดินเองอ่ะ ก็ถึงรู้ว่า อ๋อ เน็ตหลุดเรียบร้อยครับ แพ้แบบไม่เป็นท่านะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับ 3 เกมที่ผมเอามาให้ดูเนาะ ก็เป็น Hermione บวกกับ Whiz-Bangs เนาะ Whiz-Bangs นี่กำลังเป็นที่นิยมในตอนนี้เลยครับ อาจจะด้วยความแรงของมันเนาะ ยิ่งเลเวลเยอะเนี่ย บางคนเก็บสะสมไว้เลเวล 12 13 มี Echo บวกอีก 1 บวก 2 อะไรเงี้ย เวล 14 15 เนี่ย โดนทีนึงนี่คือแบบ แทบจะเป็นพันเลยมั้ง ก็เลือดเรา 3,000 ก็ เยอะมากๆเลยนะ เป็นการที่แรงมากๆครับ แต่ว่าก็มีหลายๆคนเริ่มแก้ทางกันได้แล้ว ถ้าใครมี trick ในการใช้หรือมี trick ในการแก้ทาง ก็สามารถพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์เลยนะ เดี๋ยวผมจะไปตอบครับ แชร์ความรู้ให้กับคนอื่นๆด้วยอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็นี่ครับ คุณผู้หญิงที่พูดแรกเราขึ้นมาตอนต้นคลิปนะ ถ้าใครเห็น คำเดียวกับเมื่อกี้เลย เป็น NPC นะครับ แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้กันด้วย คลิปวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ